สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ อาชีวะจับมือกับกสศ.ต่อยอดความร่วมมือ ส่งต่อผู้เรียนผู้รับทุนอาชีวศึกษา รุ่นต่อรุ่น เพื่อส่งเสริมผู้เรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ หรือด้อยโอกาส เรืออากาศโทสมพรปานดำ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ร่วมกับนายไกลยศภัทราวาทผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หรือสอศ.และกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.เพื่อส่งเสริมผู้เรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ หรือด้อยโอกาสให้ได้รับการศึกษาต่อสายอาชีพชั้นสูง และการสร้างความเข้มแข็งของสถานศึกษาในการยกระดับผลลัพธ์การเรียนของผู้เรียน เรืออากาศโทสมพรปานดำ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่า ปี 2563 สอศ.และกสศ.ได้จับมือกันเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการ ภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงาน ทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง สร้างโอกาสให้แก่เยาวชนยากจนด้อยโอกาส สู่ผู้เรียนอาชีวศึกษา มีผู้สำเร็จการศึกษาภายใต้โครงการนี้ไปแล้วจำนวนหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันเป็นรุ่นที่ 5 ผู้เรียนต้องการพิเศษในรุ่นที่ 4 และนับได้ว่าเป็นวาระที่ 2 ที่จะได้ร่วมกันขับเคลื่อนเป้าหมายของผู้เรียนอาชีวศึกษา โดยสอศ.ได้กำหนดทิศทางเพื่อขับเคลื่อนร่วมกับกสศ.อาทิ การแต่งตั้งคณะทำงานให้เป็นไปตามขอบเขตและแผนงาน ได้จัดตั้งศูนย์การศึกษาพิเศษอาชีวศึกษา ประจำภูมิภาค 10 แห่ง เปิดโอกาสให้กับผู้พิการและประชาชนทุกช่วงวัย มีโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาอาชีวศึกษา และฝึกอบรมวิชาชีพ สร้างโอกาสความเสมอภาค เพื่อการสร้างคนสร้างอาชีพ ร่วมกับกสศ.และภาคีเครือข่าย ภายใต้การทำงานแบบมีส่วนร่วม ได้กำหนด Key Success ในการพัฒนาระบบดูแลความเป็นอยู่ และสวัสดิภาพ พร้อมขับเคลื่อนให้เป็นไปตามกลไกสู่มาตรฐาน
ครับในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาโดยท่านว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาท่านเลขาธิการเนี่ยท่านได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเพราะว่าได้ช่วยในการพลิกโฉมเรื่องของการจัดการดูแลระบบของผู้เรียนให้เป็นอย่างดีที่ผ่านมานั้น กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานั้นได้ร่วมกิจกรรมทำให้การพัฒนาผู้เรียนของอาชีวศึกษานั้นได้ตอบโจทย์กับการพัฒนาประเทศที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของคุณธรรมเรื่องของความรู้เรื่องของการประยุกต์ใช้ด้วยความรับผิดชอบนั้น สามารถทำให้ผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนศึกษานั้นเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของเจตนารมณ์ของหลักสูตรวันนี้ภายใต้ภาคีเครือข่ายที่มาร่วมด้วยช่วยกันทำให้เกิดความร่วมมือนั้นท่านเลขาธิการก็มีแนวความคิดเรื่องแรกก็คือว่าอย่างแรกก็คือว่าจะต้องดำเนินการในเรื่องของการดูแลจัดระบบผู้เรียนของที่เกี่ยวกับนักศึกษาที่อยู่ภายใต้กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับให้มีสิทธิสวัสดิการในเรื่องของความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นรวมทั้งจะต้องเรื่องของการดำเนินการส่งต่อเรื่องของผู้เรียนการเชื่อมฐานข้อมูลที่ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่จะต้องหลุดจากระบบหรือว่านักเรียนนักศึกษาที่มีความเสี่ยงจากการศึกษาเนี่ยเพื่อจัดระบบดูแลช่วยเหลือดูแลผู้เรียนที่ดีร่วมกันอันที่สองก็คือเรื่องที่สำคัญที่สุดทางกองทุนเสมอเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาที่ให้เสนอแนะแนวทางในการทำ MOU แบบนี้ก็คือเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรต้องยอมรับว่าวันนี้อาชีพมันเปลี่ยนเทคโนโลยีมันเข้ามาตลอดเวลาเพราะนั้นหลักสูตรจะต้องตอบโจทย์กับการพัฒนากำลังคนทุนมนุษย์ของอาชีวศึกษาเพราะนั้นการผลิตคนเพื่อไปตอบโจทย์เรื่องทุนมนุษย์ด้านประกอบอาชีพภายใต้กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเนี่ยก็จะเป็นแนวทางหนึ่งในการยกระดับกำลังคนที่จะเข้าสู่เรื่องของการประกอบอาชีพเป้าหมายของที่สำคัญที่สุดในการทำ MOU แบบนี้ก็คือเรื่องเพื่อตอบโจทย์หลีกหนีความยากจนแบบข้ามรุ่นโดยในยักษ์ของกองทุนเสมอเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานี้ต้องการอุดช่องว่างตรงนี้ปรัชญาของการศึกษาก็คือมุ่งไปสู่เรื่องของการตอบโจทย์เรื่องของการมีงานทำและที่สำคัญที่สุดก็กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเนี่ยได้สร้างเด็กสร้างเยาวชนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ตอบโจทย์กับการพัฒนาประเทศอันสนองตอบในเรื่องของการมีอัตราเงินเดือนค่าตอบแทนที่เหมาะสมต่อไปภายภาคหน้าด้วยนะครับ
สำหรับทางด้านดร.ไกรยศ ภัทราวาทผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาได้กล่าวว่ากสศ.ร่วมมือกับสอศ.และคณะหนุนเสริมจากหลายสถาบันพัฒนานวัตกรรมระบบการศึกษาเพื่อยุติความยากจนข้ามรุ่นภายใต้โครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงที่ออกแบบโดยยึดเด็กและเยาวชนเป็นศูนย์กลางพร้อมกับตอบโจทย์ความต้องการของตลาดแรงงานในโลกยุคใหม่ไปด้วยกัน มีจุดเน้นสำคัญ 2 เรื่องคือ 1. การส่งเสริมโอกาสการเข้าถึงการศึกษาด้วยกลไกการแนะแนวเพื่อให้เด็กและครอบครัวมองเห็นโอกาสทางการศึกษาและการมีอาชีพตั้งแต่อยู่ในโรงเรียน และสวัสดิการเรียนฟรีเต็มรูปแบบที่ตอบโจทย์ข้อจำกัดในชีวิตของเยาวชนกลุ่มนี้ 2. การยกระดับคุณภาพสถานศึกษาให้มีหลักสูตรและกระบวนการเรียนการสอนที่มีคุณภาพเพื่อสร้างกำลังคนสมรรถนะสูงมีทักษะการทำงานในโลกยุคใหม่การส่งเสริมโอกาสการมีงานทำของผู้ที่จะจบการศึกษาเพื่อประกันการเรียนแล้วได้วุฒิได้งานที่ตรงสาขาทันทีหลังจบการศึกษา ระบบการดูแลสวัสดิภาพความเป็นอยู่และสุขภาพจิตของผู้เรียนให้สามารถจบการศึกษาตามหลักสูตรโดยไม่มีการออกกลางคัน
อันนี้ก็เป็นความร่วมมือเป็นการต่ออายุ MOU เพราะว่าเราเชื่อว่าประสบการณ์ที่เราทำงานร่วมกันมาเนี่ยมันมีโอกาสอีกมากที่ทางสอสและกสศจะได้ทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาสำคัญของประเทศคือการก้าวออกจากกับดักรายได้ปานกลาง ประเทศไทยเราอยู่ในกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางมาตั้งแต่ 2519 เราคิดว่าในอีกประมาณ 10-20 ปีข้างหน้าเนี่ยหัวใจสำคัญในการก้าวออกจากกับดักรายได้ปานกลางคือช่วยให้คนไทยเนี่ยออกจากกับดักความยากจน อาชีวศึกษาเนี่ยเป็นหนึ่งในสาขาอาชีพที่เมื่อเรียนจบแล้วมันมีงานทำค่อนข้างที่จะมั่นใจได้ แล้วก็เป็นรายได้ที่มั่นคง แล้วก็ช่วยให้เขาออกจากกับดักความยากจนได้กสศเรามีกำลังเพียงแค่ 2,500 ทุนต่อปี ที่ได้รับงบประมาณจัดสรรจากรัฐบาลมา เราจึงคิดว่าการทำความร่วมมือตรงนี้จะช่วยให้เราสามารถที่จะเหนี่ยวนำนะครับความร่วมมือจากภาคเอกชน เหนี่ยวนำความร่วมมือจากกองทุนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นกยศหรือว่าหน่วยงานภาครัฐอื่นๆ ที่จะมาช่วยสนับสนุนให้เราสามารถที่จะถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานเชิงนวัตกรรมตรงนี้ทั้งในมิติเชิงคุณภาพก็มิติเชิงปริมาณที่ให้ครอบคลุมประชากรกลุ่มอื่นๆของประเทศไทยให้ได้มากขึ้นครับความร่วมมือตรงนี้จึงเป็นความร่วมมือที่จะตอบโจทย์แผน 13 ของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นหมุดหมายที่ 9 หมุดหมายที่ 12 รวมถึงแก้ปัญหาสำคัญของประเทศที่ทุกคนอยากที่จะเห็นด้วยครับ